ASHD Review สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในงาน Motor Show นะครับ กับบูธของ HarleyDavidSON กับอาจารย์ซิตี้แบงค์อีกหนึ่งท่านครับ
เอ้า จำดีฮะ
เราพูดถึงในการเปิดตัว Low Rider ST ไปแล้ว นู่นนี่นั่น พูดถึง HarleyDavidSON เนี่ยมันจะมีตัวเริ่มต้นตระกูลเริ่มต้นอย่างที่เรารู้จักกันมันก็คือตระกูล
Sportster ครับอาจจะมีคำถามนะฮะว่า Sportster เนี่ยมันมีตัวใหม่ออกมาแล้วตัวเก่ายังมีขายอยู่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไปดูกัน ทีนี้ผมก็อยากจะรู้ว่าข้อแตกต่าง ตัวเก่าตัวใหม่ มีอะไรยังไงเรื่องราคาเราไปถามผู้รู้ของเรากันเลยนะ
เดี๋ยวเราไปถามเซลล์ของเราดีกว่าครับ
นี่สวัสดีครับพี่ตั้มนี่
พี่ตั้มสวัสดี โอเค เดี๋ยวแนะนำตัวอีกสักครั้งครับ
ตัวนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมตั้มจากAAS Harley Davidson ประจำอยู่สาขาพัทยาครับ
ในส่วนของ Sportster นะฮะขอความรู้พี่ตั้มสักนิดนึงครับในส่วนของปี 2022 เนี่ยตัวเก่ายังมีอยู่ไหมตัวใหม่มีไหมราคาเป็นยังไงพาไปชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ สำหรับตัวปี 2022 ในงานก็ยังเอามาโชว์ครับพี่แบงค์
ครับผม
ทั้ง 2 รุ่นเลยทั้ง Sportster ตัวที่เป็น 48 แล้วก็อีกตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น 22
ก็คือ Sportster S
Sportster S ครับ
จุดเด่นของ Sportster S นี่มีอะไรบ้างครับ
ปี 22 มาพร้อมกับสีใหม่
อ๋อ
ล่าสุดที่ในงานนี้เลยครับ
ครับ Mineral Green เนาะ
แล้วก็โดยรวมฟังก์ชันก็จะเหมือนกับปี 21 ทั้งหมดครับพี่แบงค์
ครับสีที่เปลี่ยนไป
สี ใช่ครับ
โอเค
แจ่มขึ้น
ในส่วนของราคาครับเริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาสำหรับปีนี้ก็จะต่างจากปี 21 คืออัพเพิ่มขึ้นประมาณ 50,000 ก็อยู่ที่ 758,000
แต่ในส่วนของรถปี 21 เราก็ยังมีให้ทุกท่านติดต่อฝ่ายขายของเราได้ทั้ง 3 สาขาเหมือนเดิม
ได้เลยครับ พิเศษแน่นอนครับพี่แบงค์
ปี 21 กับปี 22 ต่างแค่สีครับแต่ปี 21 ราคาถูกกว่า
ใช่ครับ ใช่ทั้ง 50,000 พี่
ใส่ท่อกองได้สบาย
เน้นๆ
ล้อหน้านี่ขนาดเท่าไหร่ครับ17 นิ้ว
ความกว้างใช่ใช่พี่แบงค์มาพร้อมนี่เลยครับโช้ค
ใช่17 นิ้วนะฮะ
upside down
โช้คหัวกลับนั่นเองนะฮะ
ใช่ซิ่งมาเลยครับผม
ไฟหน้านะฮะเป็น
LED เลยครับ
LED
แจ่มๆเย็นๆฉ่ำๆสว่างมาก
จะมีเป็นตุ๊กตาแฮนด์นะฮะติดกับแผงคอเลย ตัวนี้ครับมันปรับได้ใช่ไหมครับปรับแต่งความแข็งอ่อนได้เนาะ
ได้เลยพี่แบงค์ให้ match กับการขับขี่ได้เลย
แล้วก็สิ่งที่ นี่ฮะในส่วนของ handlebar อันนี้นี่ของซิ่งหรือเปล่านี่เป็น Brembo นะ
โอ้ใช่
ปรับระดับได้ด้วยนะ
มีกระจกปลายแฮนด์ ซิ่งมาให้เลยครับ
อ๋อ มันกลับด้านได้ด้วยใช่ไหมฮะถ้าไม่ชอบถ้าอยู่ข้างบนก็ย้ายลงมาอยู่ด้านล่างได้ด้วย
สบายมากครับพี่แบงค์
เอาปรับแต่ง
ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดกับตัว48อีกอย่างคือตัวเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากที่อาจจะได้เคยได้ดูในส่วนของรีวิวแล้วก็วิดีโอ ad เปิดตัวของเขาไปแล้วนะฮะก็คือ Evolution to Revolution จากเจ้าตัว Sportster 48 เนี่ยคือ Evolution 1,200 cc พอมาเป็นใน Generation ของ Revolution เนี่ย cc เพิ่มขึ้นอีก 50 เป็น 1,250 เกียร์เพิ่มให้เกียร์นึงเป็น 6 speed และพร้อมฟังก์ชันโหมดการขับขี่ครับคุ้ม
สุดยอด คุ้มเลยครับ
Sportster
แรงม้าอัพมากระฉูดนะพี่
ใช่ติดมือนะพี่ตั้มได้ลองขี่แล้วแรง
เยี่ย มากพี่ในเมืองมีโหมดความปลอดภัยกับ traction control ที่ให้มา
โอ้ไม่
มีโหมดอะไรบ้างพี่ตั้มเล่าให้ฟังหน่อย
ก็3โหมดหลักๆ ก็คือ Riding Mode ก็จะมีตั้งแต่ Urban ก็เหมือนคล้ายๆขับขี่ในเมือง Road นะครับจะใช้คำว่า Road
Road นะฮะ Road ซิ่งหน่อย
ซิ่งหน่อยก็เป็น Sport มันจะเป็นตัว S เลย
แล้วก็
แล้วก็สำหรับ
ถนนเปียกเป็น
Rain ใช่ใช่
Rain Mode นี่นะฮะสามโหมดหลักๆนะฮะ
ออกทริปสบายขี่ในเมืองง่าย
จะบอกว่าเป็น Sportster ที่ขี่ทางไกลสบายขึ้นด้วยว่า CC เยอะขึ้น มีโหมดการขับขี่ มีเกียร์ที่เพิ่มขึ้นโช้คที่ทำงานเสถียรขึ้นเบรกที่เสถียรขึ้น
ใช่
ก็
เยี่ยม
ถือว่าเป็น Sportster เริ่มต้นที่คุ้มๆอีกหนึ่งคันนะ
ผมเลยถังใหญ่ขึ้นด้วยพี่แบงค์
200 โลสบายนะ
โอ้โห ยาวๆครับ
ในส่วนของท่อคนก็ยังถามอยู่เรื่อยๆว่ามันร้อนไหมครับถ้านั่งแบบนี้
ถ้าไม่ได้แบบสัมผัสแต่โดยตรงก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่ใช่
ไม่ได้ร้อนมากก็ไหวนะร้อนแบบทนได้เพราะว่าในส่วนของชิ้นนี้กับชิ้นนี้เนี่ยยังไม่ใช่เนื้อท่อจริงเนื้อท่อจริงคือผ่านสองชิ้นนี้ไปก่อนคือ
ครับ อืม
มันกว่าจะถึงขาเราอ่ะมันก็ไม่ได้ร้อนจนแบบหูทนไม่ได้มันแค่อุ่นๆ
ใช่ ครับ
ผมเคยขาสั้นขี่ได้ผมบอกงี้แล้วกัน และนี่คือรุ่นอะไรครับพี่ตั้ม
48 ปี 2022 ครับ
อ๋อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
สีใหม่นะครับแล้วก็
อย่างเช่นคือสีนี้เลยใช่ไหม
สีนี้เลยที่มาโชว์ในงานครับ
เป็นน้ำเงินนะชื่อสี
น้ำเงิน ลิป
Leaf Blue
น้ำเงินเงาเงาฉ่ำๆครับ
โอ้โหแต่ฉ่ำจริงผมไม่เถียงเลยคือไฟส่องนี่แบบมีเกล็ดๆด้วยนะตัวนี้ครับราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่ตั้ม
ปี 22 ก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สีก็จะเริ่มต้นที่สีดำเงา
สีดำราคาก็ถามว่าขึ้นไหมมันก็นิดนึงนิดหน่อยแต่คือยังได้อยู่ใน
ใช่
range ของ 600,000 เผื่อชั่งใจนะครับเผื่อมาเอาไว้เป็นตัวเปรียบเทียบกันระหว่าง48 กับ Sportster S ชอบแบบไหนมาลองขี่ก่อนครับคุณอาจจะได้สิ่งที่ตอบโจทย์คุณและเป็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่เลย
ใช่ครับ ใช่เอาพื้นฐานท่านั่ง forward มิติรถใกล้เคียงกันครับ
ผมสูง 174 นะฮะและนี่คือรถที่
พี่แบงค์ใช่พี่แบงค์
เป็นฮาร์ลีย์รุ่นแรกที่ทำให้ผมรู้จักเลยนี่คือ 48 ฮะผมเรียกว่าผมเคยครอบครองมันอยู่
สบายสบายใช่
คือถ้าจะแบบเก่าๆโกโก้หน่อย คุณคิดดูมีรถอะไรในแบบในประเทศไทยที่แบบเป็นท่านั่งนี้ไม่น้อยนี่มีแต่ 48 ขี่ปุ๊บรู้เลย
<laughs> ใช่ relax relax ครับสบายส่บาย
ใช กับฉายานะฮะ
<laughs> โอ้โห
อยากแจมเป็นตัวนี้
<laughs>
ฉายาก็ยังเป็นฉายาที่ทุกคนก็พูดถึงแล้วก็รู้จักจิโก้100 โลด้วยถังน้ำมันนะฮะแบบ
อาจจะเป็น
peanut tank เนี่ยอันนี้ไซส์ถังน้ำมันแค่
ด้วยไซส์
7.9 ตีไป8 ลิตรไปถ้าหมดถังเลยเท่าที่เคยลองก็ประมาณ100 170อ่ะหมดเกลี้ยงถังเลยจนน้ำมันหมดแต่
ที่มา
ถ้าสักวิ่งสัก100 โลเนี่ยไฟน้ำมันเตือนแล้วเราก็เลยกลายเป็นจิโก้100 โลเราต้อง หาปั๊มแล้ว
ก็เป็นตัวเลือกเนาะสำหรับคนที่สนใจในตระกูลของ Sportster
ใช่ครับว่าชอบแบบไหนอยากได้
ใช่ครับเป็นตัวเลือก
feel แบบไหนมาลองขี่ก่อนหรือถามทีมที่ปรึกษาทางการขายของเราฮะเขาจะมีคำแนะนำที่ดีให้ทุกท่านแน่นอน
ครับผมก็ตอนนี้ศูนย์พัทยานะครับมีทีมงานผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาครับก็มีทั้งตั้มมันในรอบช่วงแรกก็จะมีตั้มแอนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเฟิร์สบอยแล้วก็น้องโบตามเข้ามา ได้ครับยังไงก็เข้ามาติดต่อพูดคุยสอบถามลองรถลองอะไรเงี้ยครับยินดีให้ข้อมูลเต็มที่ครับผม
ทักได้ทุกคนศูนย์พัทยาอยู่ตรงไหนครับพี่
แล้วถ้า
ศูนย์พัทยาถ้ามาจากกรุงเทพออกมอเตอร์เวย์มาปุ๊บพี่จะผ่านภาคเหนือกลางใต้ปุ๊บก่อนถึงตลาดน้ำสี่ภาคครับประมาณ500
ตั้ม
เมตร เจอกันครับ
มีอะไรบ้างครับที่นั่น
โหครบครับอุปกรณ์ขับขี่รถ test drive มุมกาแฟนั่ง chill service
ซ่อมได้
พร้อมครับ ได้หมดครับไงมีสนใจตรงไหนก็ลองดูเบอร์โทรเดี๋ยวเต้
เดี๋ยวโบโดขึ้นนะเดี๋ยวโบโดมา
โอ้
ส่งได้ครับยังไงขอขอบคุณพี่ตั้มมากครับแล้วก็ทาง
ขอบคุณมากครับพี่แบงค์ได้ครับพี่
ทั้ง3สาขาก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ทีมเซลล์คอยบริการทุกท่านนะฮะ
ยินดีครับ
ยังไงก็ฝาก AAS ไว้ด้วยครับผม
ครับบ๊ายบายครับ
ในส่วนของบูธเสื้อผ้าใน Bangkok International Motor Show นะฮะครั้งที่ 43 ครั้งนี้นะฮะก็คือจะมาจาก dealer เราเองคือ AAS มาขายเป็นแต่เพียงเจ้าเดียวแล้วก็ราคาพิเศษเริ่มต้นไม่ถึงพัน ลดสูงสุด 30% นะฮะแล้วก็มี
มีอะไรบ้างครับคร่าวๆเลย
คร่าวๆนะฮะหมวกถุงมือเสื้อยืดเสื้อคลุม
ครับครับผม
ครบครับออกไปหล่อแน่นอน